ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ OSUKA ก็คือมันคือรถเข็นสำหรับวางเครื่องมือเนี่ยสามชั้นนะครับ นี่คือเป็นตัวที่ผมขอเขามารีวิวเองนะเพราะว่าผมประสบปัญหาในการใช้งานเครื่องมือ ตัวนี้ขนาดยาวประมาณเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็กว้างประมาณ แปดสิบเซนนะครับ มันยังไม่พอสำหรับการใช้งานเวลาเราวางชิ้นงานเนี่ยพวกเครื่องมือเครื่องมือแหละมันก็จะไม่มีที่วางนะผมก็เลยอยากได้โต๊ะที่เป็นรถเข็นสักตัวหนึ่งที่เอาไว้วางเครื่องมือโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เวลาเราจะหาที่เก็บ เวลาเราจะเอาไปเก็บ หรือเวลาเราจะเอามาใช้นะครับ มันง่ายอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน โม้ไปก็เท่านั้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวชมนิดนึงนะครับ กล่องของ OSUKA เนี่ยเขาแพ็คมาดีมาก เขาจะมีตัวพลาสติกเนี่ยรองนะมาด้วย แล้วก็จริงๆจะมีแถบรัดใช่ไหมแถบรัดกล่องอะนะครับ นี่ผมตัดออกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้กล่องเนี่ยมันไม่บุบนะครับ อันนี้คือดีไอตัวชิ้นงานเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ มันเป็นเหล็กบางๆ ลองแกะเลยนะครับ เห็นพร้อมกันเลยนะ เป็นสีแดงนะครับตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวเสานะ อันนี้เป็นสี่เสานะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแต่ละชั้นนะครับ เป็นเหล็กพับมานะ พับมาแบบนี้ อ่า ชั้นที่สองนะครับ มีโลโก้นะ OSUKA เอ่อ ไม่ใช่โอซาริกะ เรื่องนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ เรื่องตัวชื่อแบรนด์กับชื่อที่เราเรียกอ่านว่า OSUKA นะครับ เพราะว่าทางแบรนด์ต้องการให้อ่านเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกล่องพวกน่าจะเป็นน็อตอะไรต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้สองตัวไม่รู้อะไรไหมน่าจะเป็นที่จับ อ่า แล้วก็ชั้นสุดท้าย อันนี้คือเขาทำกล่องเนี่ยมันพอดีกับตัวชิ้นงานเลยนะครับ กล่องที่เขาแพ็คมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่บิดเบี้ยวแน่นอนนะครับ แล้วก็มีไอตัวไอเนี่ยกันกระแทกมาด้วยนะครับ กันกล่องมันบุบ แกะดูนะครับ ในนี้ก็น่าจะอ่ะเป็นล้อนะครับ เป็นล้อแล้วก็น็อตอีกเพียบเลย ชั้นที่มีโลโก้นะครับ น่าจะเป็นชั้นบนสุด เพราะว่าเขาจะมีรูตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้นะ รูตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นเอาไว้จับ ใส่ไอตัว ที่จับเข็น แล้วก็ถาดนี้อ่าถาดนี้ก็จะมีรูอีก ก็คือเอาไว้ติดกับล้อ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวมันจะมีชั้นของมันอยู่แล้วนะ อันนี้น่าจะเดาง่ายนะครับล้อก็จะเป็นสองล้อที่สามารถหมุนได้ แล้วก็อีกสองล้อจะเป็นล้อตายก็คือตรงๆอย่างเดียว หมุนไม่ได้ น็อตเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย แต่ผมชอบน็อตมากนี่ ผมให้ดูก่อน นี่น็อตเป็นแบบนี้ สวยไหม ถือว่าเป็นน็อตที่ หน้าตาดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมประกอบ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยการใส่ล้อเนี่ยนะครับเขาก็ไม่มีคู่มือบอกหรอกนะจริงๆเราอาจจะเอาด้านตัวตัวน็อตเนี่ยนะครับหันเข้าไปก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้ข้างในตรงที่วางของเนี่ยมันเรียบนะไม่อยากให้ไอตัวน็อตมันไปโผล่ตรงนู้นนะครับผมก็เลยเอาด้านที่เป็นแบนๆเนี่ยนะครับอยู่ข้างในทีนี้ปัญหาก็คือไอตัวนี้มันติด เห็นไหม มันจะไปติดนิดนึงเพราะน็อตมันยาวเกินมันก็จะมีปัญหาตอนที่เราเข็นนะเข็นแล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยจะลื่นเท่าไหร่จริงๆเราเอาหินเจียมาเจียออกก็ได้นะคือเจียออกนิดนึงก็ได้แต่ผมใช้แหวนนะฮะรองด้านในนะครับอย่างตัวเนี้ยนะผมใช้แหวนรองด้านในไปแล้วนะครับก็คือไม่โดน นะนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแหวนรองด้านในดีกว่า อ่ะเรียบร้อยนะครับไม่ติดละ ก็คือนี่ ใส่แหวนเข้าไปนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ผมผมลองสลับทั้งสองด้านแล้วก็คือล้ออยู่ฝั่งเดียวกับมือจับแล้วก็ลองสลับดูนะครับระหว่างล้ออยู่ตรงข้ามกับมือจับอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยคือถ้าอยู่ฝั่งเดียวกับมือจับเนี่ยนะครับเรา เวลาเราจะย้ายอะไรเราใช้วิธีการลาก นะครับเนี่ยลากไป นะแล้วมันก็จะไปตามทิศทางที่เราเอ่อที่เราเดินนะครับ แต่ถ้าอยู่ตรงข้ามกับมือจับนะครับเราก็ใช้วิธีการจับตรงนี้แล้วก็บิด หน้าบิดหัวเอานะครับแต่ผมรู้สึกไม่ถนัด ลองไปลองมานะครับก็คือผมเคยใช้แต่รถเข็นที่มันหมุนได้สี่ล้อนะครับก็รำคาญนะไอ้สองล้อที่มันล้อตายเนี่ยนะครับผมก็เลยเอาล้อที่ผมมีซึ่งมันจะเล็กกว่านะ มันจะเล็กกว่าล้อนี้นิดนึงนะครับก็เอามาลองแหวนนะประมาณสักสามอันความสูงก็จะใกล้ใกล้เคียงกับตัวเดิมของเขานะครับแต่ว่ารูก็จะไม่ตรงนะใส่ได้แค่สองรูนะครับซึ่งเพียงพออยู่แล้วนะแข็งแรงมากอยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้มันก็จะหมุนได้สี่ล้อเลยเหมือนพวกกระเป๋าเดินทางเหมือนรถเข็นเหมือนสะดวกมากขึ้นนะครับถามว่าสองล้อที่เป็นสองล้อตายแบบทีแรกได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าใช้ใช้ไปแล้วมันจะรำคาญแล้วก็อัปเกรดนิดนึงเรามีของอยู่แล้วก็อัปเกรดเข้าไปนะครับเพราะว่าชั้นตัวนี้กะเอามา diy เพิ่มอยู่แล้วนะทำให้มันแบบใส่ของใส่อะไรได้สะดวกแล้วก็หยิบใช้ได้สะดวกนะครับพอใส่สี่ล้อปุ๊บมันก็จะหมุนได้แบบนี้เลย นะ หมุนได้สะดวกแล้วก็จัดเก็บได้ง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวจะจัดเก็บให้ดูหนึ่งชิ้นเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเก็บไว้ในโต๊ะนี้อยู่แล้วนะก็คือเป็นปั๊มลมจิ๋วนะครับของ จี ดี วาย ทู เนี่ยนะครับ <coughs> มันก็จะใส่ไว้ด้านล่างได้พอดีเลยนะครับ นี่ นะแล้วเราก็ไว้งี้เลยแล้วก็สาย ตัวเนี้ยจะอยู่กับชั้นนี้แบบถาวรไปเลย นะครับแล้วก็เวลาเราไปทำไม่แค่ไม่ใช่แค่ในช็อปนะประกอบนู่นนี่นั่นไปทำเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องใช้ลมหรืออะไรเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมันเป็นไร้สายนะครับมันก็สะดวกนะครับเหมาะกับไอตัวชั้นวางนี้สุดๆเลยนะครับแล้วก็ ชุดค้อนนะครับที่เวลาใช้งานเนี่ยจะใช้บ่อยนะครับพวกค้อนพวกนี้นะครับผมก็จะ standby ไว้ในนี้เลย เนี่ย แล้วก็เป็นพวกผ้าเช็ดมือผ้ากันเปื้อนอะไรทั้งหลายแหล่นะครับส่วนด้านบนนะครับเราก็จะเก็บเครื่องมือที่แบบเราใช้ในขณะนั้นอย่างเช่นอ่ะผมไปทำรถหรืออะไรเงี้ยผมก็จะใช้ตัวนี้อ่ะ ของ OSUKA ตลับเมตรระดับน้ำ ไขควงนะครับต้องคัตเตอร์อะไรเงี้ยก็คือเราจะวางไว้บนนี้ที่เราหยิบใช้บ่อยๆอ่ะรวมถึงนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมติเนี่ยผมกำลังเตรียมอุปกรณ์ใช่ไหม เราก็ลากรถมานี่ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ สกรูตัวไหนที่เราต้องใช้อ่ะหยิบมา สมมติใช้ตัวไหนบ้างหยิบมานะครับ แล้วเราก็ลากรถไปต่อนะครับไปจุดที่เราจะต้องทำงานนะครับเนี่ยความสะดวกที่ผม ที่ผมใฝ่หามาตั้งแต่แรกนะครับนะคือเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะต้องมีรถเข็นตรงนี้สักตัวยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าอ่ะอันนี้ผมเอ่อติดต่อกับ OSUKA ได้ง่ายผมก็เลยนะลองขอ OSUKA เข้ามารีวิวนะครับซึ่งเนี่ยพอทีแรกมันจะดูก้องแก๊งใช่ไหมมันพอเหล็กมันบางนะครับแต่พอเรามีน้ำหนักลงปุ๊บเนี่ย เนี่ยพอมันแน่นหนาปุ๊บมันโอเคเลยนะครับ ใช้ได้นะก็แนะนำถ้าใคร ใครซื้อไปนะครับถ้าเรามีล้อที่แบบเป็นล้อหมุนได้อะลองเปลี่ยนดูนะครับมันก็จะสะดวกมากขึ้น โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับจะเห็นว่าเจ้าตัว รถเข็นเก็บเครื่องมือ OSUKA ตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีนะสำหรับช็อปผมเลยนะ อันนี้ผมต้องพูดตรงๆว่าแต่ละคนเนี่ย ผมรู้ว่าเอาไปใช้แตกต่างวิธีการกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมว่าผมว่าทุกคนมีไอเดียในการใช้เจ้าตัวรถเข็นนี้แน่นอนนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยผมดูแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันอาจจะวางแล้วมันจะเกะกะใช่ไหมผมอาจจะต้องทำที่นะเอาไว้แขวนตัวลูกหมูนะครับอาจจะแขวนได้สองตัวหรือสามตัวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพอมันวางแล้วเนี่ยน้ำหนักนะน้ำหนักมันถ่วงอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวมันล้มนะครับตัวมันเองก็รับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะครับนะก็สามารถนะหาวิธีจัดเก็บได้นะครับ นะแล้วก็พวกเครื่องมือต่างๆเราสามารถหาตัวที่เอามาประจำการอยู่ที่รถเข็นนี้เลยก็ดีอย่างตลับเมตรตัวนี้นะครับเนี่ยอย่างผมเอาเนี่ยตลับเมตรสามเมตรมาเพราะว่าเวลาเราทำโปรเจกต์ในช็อปเนี่ยมันไม่ใหญ่โตอยู่แล้วอ่ะก็ใช้ตลับเมตรสามเมตรอะไรเงี้ย นะครับใช้ระดับน้ำตัวเล็กอะไรเงี้ยที่มันจัดเก็บง่ายๆนะครับจริงๆมันวางได้ทุกชั้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าในไอเดียผมเนี่ยนะคือสองชั้นแรกเนี่ยมันเป็นของที่มันจะต้องอยู่ถาวรนะสองชั้นข้างล่าง คือเราสามารถ นึกไม่ออกเนี่ยมาเจอที่รถเข็นนี่ได้เลยคือของที่ใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็คือ เลือกนะเลือกใช้เฉพาะงานที่เราจะทำนะ บางทีอาจจะต้องใช้แค่สว่านบางทีใช้สว่านด้วยไขควงกระแทกด้วยนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียวอาจจะใช้สองตัวสามตัวนะก็วางเรียงกันไป นะครับอ่ะนี่คือไอเดียคร่าวๆนะในการที่ใช้รถเข็นตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจัดเก็บได้ง่ายนะเวลาเราไม่ใช้หรือว่าบางทีเรายังไม่อยากเก็บ งานมันยังไม่จบนะครับเราไม่ต้องเคลียร์โต๊ะเลยเพราะว่าของอยู่ตรงนี้หมดแล้วเราแค่เอารถเข็นตัวนี้ไปเก็บไว้ในจุดที่เรา เอาไว้เก็บรถเข็นแค่นั้นเองนะครับ มันก็สามารถเอาออกมาใช้งานได้ทันทีนะครับด้วยเครื่องมือตัวเดิมด้วยงานชิ้นเดิมที่เรากำลังทำอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นความสะดวกนะแล้วเป็นสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้วนะครับใครสนใจตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับราคามันหลักร้อยอยู่แล้วนะไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่อรรถประโยชน์เนี่ยสูงมาก นะเวลาทำงานจริงๆเนี่ยผมต้องการในรถเข็นอย่างเงี้ยมากๆเลยอนาคตนะใครจะเอาไอ้พวกแผ่นโฟมยางนะมาลองก็ได้นะครับจะได้วางเครื่องมือได้แบบไม่ต้องเสียงดังโฉงฉางมากนะครับแล้วก็ไม่กระแทกไม่ขูดกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่ม เอาไปเก็บกัน <laughs> เนี่ยสมมติว่าเรายังใช้งานอยู่นะครับก็ ลากไป เก็บเข้าใต้โต๊ะ ปั๊บเรียบร้อย จะใช้ก็หยิบมาใหม่นะ เยี่ยมเลยอันนี้ชอบมากนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย